Hello to everyone. Welcome to my channel. สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปทำต้มข่าพวงไข่แสนอร่อยกันครับ ส่วนผสมก็จะเหมือนต้มข่าต้มยำทั่วไป ก่อนจะไปดูวิธีการทำอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ สูตรนี้ผมจะต้มพวงไข่ให้สุกก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่คาวและก็ไม่แตกจะได้สวยงามครับ เมื่อพวงไข่ของเราสุกแล้ว ตักลงนอกน้ำเย็นนะครับ แล้วก็ตัดให้เป็นชิ้นๆ พอคำเตรียมไว้นะครับ ตำทุกอย่างให้เป็นเหมือนพริกแกงไว้ใส่ในต้มข่าของเรานะครับ เพื่อเพิ่มความหอม มาเริ่มลงมือทำต้มข่ากันครับ การต้มข่าเราจะใช้ไฟอ่อนแค่ให้กะทิเดือดปุดๆเท่านั้นนะครับ เราไม่ต้องการให้กะทิแตกมันนะครับ ผมจะใส่ห้าเกลอที่ผมตำไว้เมื่อตะกี้ลงไป เพื่อเพิ่มความหอมให้กับต้มข่าของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาล น้ำปลา น้ำมะนาว ส่วนใครจะเติมชูรสก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมไม่ติดชูรสครับ ปรุงรสเสร็จแล้วชิม ถ้ายังไม่ถูกใจก็เพิ่มเติมได้ตามชอบเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พวงไข่ที่เราหั่นไว้ลงไป แล้วก็ปิดแก๊สเพื่อที่จะให้พวงไข่ของเราดูดซึมน้ำต้มข่าของเราเข้าไปครับ จะเห็นว่าผมจะไม่ต้มพวงไข่เห็ดหอมมะเขือเทศในน้ำต้มข่านะครับ เพราะว่ามันจะทำให้จืดชืดไม่อร่อย การทำอาหารไม่มีสูตรที่ตายตัวครับ อร่อยทุกสูตรนะครับผม และการใส่ใจในทุกขั้นตอนของการทำอาหารให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการก็พอแล้วครับ ตักลงจาน ตกแต่งให้สวยงาม โรยด้วยต้นหอมผักชี และก็ใบมะกรูด เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ เราก็จะได้ต้มข่าพวงไข่ที่แสนอร่อย หน้าตาน่ารับประทานมากๆครับ ได้เวลาชิมแล้วครับ รสชาติก็จะหวานเปรี้ยวเค็ม ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากครับ หรือจะทานเป็นกับแกล้มก็อร่อยเช่นกันครับ ถ้าท่านชอบคลิปวิดีโอนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
อร่อยมากๆครับ
เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปในครั้งต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับ